ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ อันดับนักเตะที่ยิงประตูใน UEFA CHAMPIONS LEAGUE ที่เยอะที่สุด อันดับที่ สิบ ครับดิดิเย่ ด็อกบาเขาผู้นี้ลงเล่นยูฟ่ามาแล้ว เก้าสิบสอง นัดจากมาร์เซยเชลซีและกาลาตาสลายซัดไปแล้วทั้งหมด สี่สิบสี่ ประตู อันดับที่ เก้า ครับฟิลิปโป อินซากี้ครับเขาผู้นี้ลงเล่น UEFA CHAMPIONS LEAGUE ไป แปดสิบเอ็ด นัดกับสโมสรยูเวนตุสและเอซีมิลานซัดไปแล้ว สี่สิบหก ประตูครับ อันดับที่ แปด ยูเซบิโอ เฟเรล่าครับจากสโมสรเบนฟิก้าลงเล่นไปทั้งหมด หกสิบห้า นัดซัดไป สี่สิบหก ประตู อันดับที่ เจ็ด ครับ อังเดรเชฟเชนโกครับผู้นี้ลงเล่น UEFA CHAMPIONS LEAGUE มา หนึ่งร้อย นัดกับสโมสรเดนาโมเคียฟเอซีมิลานและเชลซีซัดไปทั้งหมด สี่สิบแปด ประตู อันดับที่ หก ก็อัลเฟโด เดสติฟานโนจากสโมสรเรอัลมาดริดลงเล่น UEFA CHAMPIONS LEAGUE ไปทั้งหมด ห้าสิบแปด นัดซัดไปทั้งหมด สี่สิบเก้า ประตู อันดับที่ ห้า ครับเทียรี่เมฆวัฒนาไม่ใช่เทียรี่อองรีจากสโมสรโมนาโกอาร์เซนอลและบาร์เซโลนาลงเล่นไป หนึ่งร้อยสิบสอง นัดซัด ห้าสิบ ประตู อันดับที่ สี่ ครับพี่รุดรุดฟานิเตอรอยจากสโมสร พี เอส วี ไฮโอเฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดลงเล่นไป เจ็ดสิบสาม นัดซัด ห้าสิบหก ประตู อันดับที่ สาม ครับพ่อหนุ่มคนนี้ครับราอูกอนซาเลสลงเล่นกับสโมสรเรอัลมาดริดและชาลเก้ศูนย์สี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นัดซัด เจ็ดสิบเอ็ด ประตู และอันดับที่ สอง เจ้าของบัลลงดอร์ปีล่าสุดคริสเตียโน Ronaldo จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดลงเล่น หนึ่งร้อยสิบสอง นัดซัด เจ็ดสิบห้า ประตู และอันดับที่ หนึ่ง ครับเจ้ามนุษย์ต่างดาวลีโอเนล MESSI จากสโมสรบาร์เซโลนาทีมเดียวลงเล่น เก้าสิบห้า นัดซัด เจ็ดสิบห้า ประตู และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย ขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ขอบสนามไว้เพื่อติดตามนะครับ มีมาทุกวันเลย